ยายสิเป็นคนขึ้น
แล้วเก็บได้บ่ขาม
ทำไม ไอ้หนึ่งอะ
ขึ้นบักขามมื้อนี้มา
อ้ายบ่เก็บ อ้ายถ่าย
ขึ้นบักขาม สิงเหนือเก็บเด้อ
เก็บได้บ่
เก็บอยู่ตารางเด้อ
เก็บอยู่ เก็บตาราง ตารางคือตาหล่น
ตารางคือข้างล่าง
เก่งๆ ในเจ๊ปุ๋ย
ตารางคือตาราง
ตารางคือเก่งๆ ในเจ๊ปุ๋ยแหละ ไปใส่อีกเนาะ
สั้นบักขามให้ว่าที่นี่เก็บนะ เก็บช่วยกันนะ
ไม่ได้อยากนั่นหรอก สั้นเลย โอ๊ะ
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
แม่ เริ่มเมื่อกี้มันถึก มะขามแม่มันถึกมันถึกตี
เก็บได้ เก็บ
เดี๋ยวครับคุณลุง รถมา
เออ เก็บ มันค่า มันค่า ไปทางนี้ ไปทางนี้ นี่ย่างไปทางนี้ อ้าว เอาลงไปหั่น
โอ้โห มือสั่นเลย มือสั่นตึกตึกเลย
อะ
อันนี้ ตอนนี้เบ็ดลอกเบ็ดเหนือไก่มาเลย ทำไม
เอาไปเก็บ
ได้อยู่ หมดแล้วนะ
เงียบ
ลงแล้ว แม่ หมดเต็มค่ะ
จ้าพี่น้อง มาเก็บบักขามซอยข่อยแน่จ้า คุณนะค่ะ เต็มดินอยู่ค่ะพี่น้อง สั้นลงแล้ว ขามเต็มดินอยู่เลยค่ะ หลายคักหลายแน่ต้นนี่ ดกคักจ้า เก็บออกจากหนทาง ทางรถ จะแม่นรถอันมอไซค์มาเหยียบอัน กายมาบางหันมอไซค์ก็มาเหยียบบักขามข่อย แตกขบคาบขบคาบ จะแม่นบ่ขออนุญาตข่อยจักเม็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ มาเหยียบบักขามข่อยแตกมุนเมิดเอาโลดจ้ะ รถมอไซค์แม่ นี่นะ เพราะว่าบักขามต้นนี้มันอยู่อันติดทางรถเนาะค่ะเนาะ ติดทางรถอยู่หน้าค่ะพี่น้อง นี่ทางรถเนาะจ้ะ มันแล่นมามันบ่ขออนุญาตข่อยจักเม็ดพี่น้อง เหยียบบักขามข่อยแตกขบคาบขบคาบไปจ้ะ คนละนาย คนอีหยังบ่มีมารยาทเนาะค่ะ นี่ แตกมืดเอาโลดค่ะ รถมาเหยียบ มาค่ะพี่น้อง มาเก็บซอยในหลายหลาย พุ่นค่ะพี่น้องเต็มดินอยู่ ก็สิเก็บแล้วบ่อนเป็นหยังมื้อนี่ อ้าว รถมาอีกแล้วพุ้น มันดกคักค่ะพี่น้อง นั่นน่ะ รถมาอีกแล้วคันหนึ่ง รถใหญ่อย่างดีพุ้น กำลังแล่นมาพุ้น โอ้ย ข่อยเก็บบักขามก่อนเด้อค่ะพี่น้อง รถกำลังมาจ้า จ้าพี่น้อง เก็บแล้วแล้ว มื้อนี้ได้หลายโลค่ะพี่น้อง ได้ถังเขียวนี่ แล้วก็ถังสีใหญ่นี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็กะต่าใหญ่ค่ะพี่น้อง สวดโมกโกกเมกเกก พอสะก่อนค่ะมื้อนี้ ขึ้นบักขามเมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้องจ้า นะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ได้หลายคัก ต้นมันก็บ่สูงปานใดดอกค่ะ แต่ว่าบักขามมันหยาบหยาบพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ ก็ละเมื่อย ขึ้นไปแล้วก็สั่นแม่ค่ะพี่น้อง เนาะ ขามนี่เอาไปขายเด้อค่ะพี่น้องนี่ ยายนงจะไปขายเนาะค่ะเนาะ มีคนสั่งค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งเก็บบักขามสั่นบักขามขายค่ะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นมาอยู่เมืองไทยได้ บ่มีเงินเนาะค่ะแม่พี่น้อง เงินหมดแล้วก็เลยได้ขาย หาเก็บบักขามขายจ้ะ ได้หลายโลอยู่ดอกค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่ค่ะ ต้นเดียวเนาะค่ะเนาะ เอาต้นเดียวไปก่อนค่ะ อยู่นาเจ้าของนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บักขามอยู่นาข่อยนี่ล่ะค่ะ นะคะ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ ที่รับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนงนำเด้อจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ยายนงเก็บบักขามขายเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ โชคดีทุกคู่ทุกคน บ๊ายบายจ้า